สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมวันนี้มาเก็บรอบกันนะครับ วันนี้มาเก็บช้าหน่อยน้ำเต็มแล้ว จะไปดูกันนะครับว่ามีปูไหมวันนี้10รอบนะครับ โอ้ยวันนี้ตื่นสายฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รอบเรือนะครับ ขออนุญาตเดินผ่านตรงนี้ก่อน ก็วันนี้วางไว้10รอบนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นรอบแรกกันเลย น้ำ13ค่ำครับเมื่อคืน เรามาสอบด้านบนก่อนเดี๋ยวน้ำพา นี่ฮะซอยแรกเลย คือเรามาเก็บช้ามากนะท่านผู้ชมนะ รู้มีไหมจะเหลือไหมเนาะ อัลฮัมดุลิลละห์ มีหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม นี่ฮะ นะครับ หนึ่งตัว ลุ้นรอบต่อไปนะครับ มาดูรอบนี้กันครับ ตรงไหนแล้วนะ อ๋อนี่สิ ชมครับ นี่ครับ ดำมากเลย ตัวประมาณ3ขีด4ขีดนะครับนี่ สุดยอดเลยครับ เจอกันรอบต่อไปครับ มาต่อกัน มาต่อครับท่านผู้ชม นี่หนึ่งลูกนะครับ นี่วงรอบอยู่ข้างล่าง นี่ก็ โอ้มีตัวท่านผู้ชม น่าจะมีนะ นี่เอ่ย ปูกินดีมากเลยนะนี่ กี่ตัวไม่รู้กี่ตัวครับ โอ้หนึ่งตัวท่านผู้ชม โอ้ฮะ ตัวดำจัดเลยท่านผู้ชม และอัลฮัมดุลิลลาห์รอมฎอน ปีนี้นะครับ แล้วมีตัวดีๆทั้งนั้นเลย นี่น่าจะเข้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วท่านผู้ชมนะ เขาไปเอากระสอบ คือตอนแรกเนี่ยกลัวว่ามันจะออกหมดท่านผู้ชมก็เรามาเก็บช้านะ ยังได้อยู่3รอบ3ตัวครับเดี๋ยวเจอรอบต่อไป ไปครับอีกรอบนึงรอบที่4ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ รอบที่4ไม่มีครับ รอบที่4ไม่มีทั้งคนไม่มีทั้งเหยื่อ เอ้ยไม่มีทั้งปูไม่มีทั้งเหยื่อ ออกไหมเอ่ย นี่ท่านผู้ชมตัวใหญ่นี่ ออกฝั่งนี้เฉยเลย เนี่ยเอารูมัน นี่ฮะ โอเคครับเรามาช้าครับเดี๋ยวไปรอบต่อไปกันเลย ดีกว่า ครับ ไม่รู้นะใต้น้ำ ขึ้นมา ไม่มีได้ไง ตัวเมียนอนกูกอยู่ท่านผู้ชม เมียแก่ครับนู่น อัลฮัมดุลิลลาห์นอนกูกอยู่ ไปครับตรงนี้ปูเริ่มมีแล้ว ท่าต่อนะครับตรงนี้ ท่าต่อ ไม่รอดเลยเนี่ย4ตัวครับ5รอบ4ตัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวันนี้ ได้เวลาครับ12รอมฎอนท่านผู้ชม มาดูรอบนี้กันต่อครับ ทางในป่านี้3รอบนะครับ รอบแรกตรงนี้ นี่ก็ ไม่มี คืนน้ำมีนะ นี่ไม่ได้นะครับ ข้างหน้าอีกหนึ่งครับ น่าจะไม่มีหรือนี่ ไม่มีนะครับ นี่ก็เหยื่อก็ยังเท่าเดิม เดี๋ยวน้ำไม่ถึงตรงนี้ท่านผู้ชม น่าจะถึงแล้วแหละ แต่ไม่มีปูครับ โอเค นี่เหยื่อเท่าเดิมนะครับ โอ้ยได้แล้วเก็บก่อน ตัวใหญ่ด้วย มันจะว่ายน้ำออกแล้วท่านผู้ชม มันจะว่ายน้ำออกแล้วตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไหม พอใช้ได้นะ มันจะว่ายน้ำออกแล้วท่านผู้ชม อุ้ย นี่ครับ ตั้งก่อน นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้5 ขีดได้นะ แดงฉ่ำเลย เก็บก่อนครับ เก็บก่อน มาครับ รอบที่ 9 นี่ก็ ไม่รู้ยังไง น้ำเต็ม มาน้ำเต็มตลอดเลย มีครับ มาครับรอบสุดท้าย ที่ตรงนี้นี่ก็จะมาเก็บตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ไอ้นี่ก็น่าจะไม่เหลือนะท่านผู้ชม นู่นฮะ มาเก็บช้าครับ วันนี้มาเก็บช้ามาก กะจะมาเก็บแต่เมื่อคืนแล้วก็น้ำลงเหนือเมื่อคืน รอบสุดท้ายครับ ไม่รู้ว่าจะหมานตลอดไหมนะคืนวันนี้ มา มีกุ้งแล้วตอนนี้ กุ้งดีดโจ๊ะโจ๊ะ ไม่ได้นะครับ ไม่มี มันออกหรือว่ายังไง รอบสุดท้ายไม่มีนะครับ โอเคครับ เราก็ไปสรุปกันที่บ้านครับ <coughs> มาสรุปกันครับท่านผู้ชม หนึ่งตัว สองตัวครับ สาม สี่ ห้า ทั้งหมดห้าตัวครับท่านผู้ชม หมานๆ ครับวันนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ